สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันวันนี้ วันอังคารที่ 23 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นะคะ ในวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมค่ะ สำหรับวิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะ เราจะไปทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทยกันต่อค่ะลูกนะคะ นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทยขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปหน่วยการเรียนรู้ที่ 19 เรื่องสระอัวนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 19 เรื่องสระอัวนะคะ ในหน้าที่ 102 ค่ะ อย่าลืมค่ะ อุปกรณ์การเรียนค่ะ ดินสอยางลบไม้บรรทัดนะคะ เตรียมให้พร้อมนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันต่อเลยนะคะ
ค่ะหน่วยการเรียนรู้ที่ 19 สระอัว หน่วยการเรียนรู้ที่ 19 สระอัวนะคะ เรามาอ่านนิทานกันก่อนนะคะลูก นิทานเรื่องคนเลี้ยงวัวกับวัวหาย คนเลี้ยงวัวกับวัวหายนะคะ ชายคนหนึ่งเลี้ยงวัวไว้หลายตัว วันหนึ่ง เขานำฝูงวัวไปกินหญ้าที่ทุ่งนา ลูกวัวตัวหนึ่ง เห็นหญ้ามีน้อย มันอยากกินหญ้าอ่อนๆ จึงเดินหนีจากฝูงไปที่ทุ่งหญ้าชายป่า ขณะที่ลูกวัวกำลังกินหญ้าอย่างเพลิดเพลิน มีสิงโตตัวหนึ่งเดินผ่านมา มันตรงรี่เข้ามาตะครุบลูกวัวและกัดจนตาย มันคาบลูกวัวไปที่ถ้ำเชิงเขา ตอนเย็น คนเลี้ยงวัวเดินตามหาลูกวัวที่หายไป เขาเดินมาถึงหน้าถ้ำ พบสิงโตนอนหลับอยู่ข้างกระดูกของลูกวัวตัวนั้นนะคะ นิทานเรื่องคนเลี้ยงวัวกับวัวหายใช่ไหมคะ ก็มี ชายคนหนึ่งเลี้ยงวัวไว้หลายตัวนะคะ พาวัวไปกินหญ้า ที่ทุ่งนา ลูกวัวตัวหนึ่งเห็นหญ้ามีน้อยอยากกินหญ้าอ่อนๆ จึงเดินหนีจากฝูงไปที่ทุ่งหญ้าชายป่า ขณะที่ลูกวัวกำลังกินหญ้าอย่างเพลิดเพลิน มีสิงโตตัวหนึ่งเดินผ่านมา มันตรงรี่เข้ามาตะครุบลูกวัวและกัดลูกวัวจนตายนะคะ และมันก็คาบลูกวัวไปที่ถ้ำนะคะ เจ้าของวัวเดินตามหาวัว แล้วก็ไปพบสิงโตนอนหลับอยู่ข้างกระดูกของลูกวัวนะคะ ถ้า ลูกวัว ไม่เดินหนีไปก็คงไม่พบจุดจบอย่างนี้ใช่ไหมคะ การกระทำของลูกวัวเนี่ยเป็นการ เป็นการขาดวินัยนะคะไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงหรือข้อบังคับของกลุ่มทำให้ลูกวัวได้รับอันตราย นักเรียนก็เหมือนกันนะคะควรฝึกตนเองให้มีระเบียบวินัยไม่ทำอะไรตามใจตนเองนะคะ ต่อเลยนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำสระอัวให้นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำสระอัวนะคะ นักเรียนอ่านตามคุณครูเลยนะคะลูกอ่านออกเสียงดังๆค่ะ วัว สะกดว่าวออัววัว ชั่วสะกดว่าชออัวชัวไม้เอกชั่ว ครัวสะกดว่าคอรออัวครัว สวนสะกดว่าสออัวนอสวน กลวงสะกดว่า กลออัวงอกลวง เก่งมากค่ะนักเรียน สระอัวนะคะสระอัว เป็นสระเสียงยาวนะคะสระอัวเป็นสระเสียงยาวประกอบด้วย ไม้หันอากาศแล้วก็วอแหวนนะคะ เขียนไม้หันอากาศไว้ข้างบนแล้วก็ตัววอหลังพยัญชนะนะคะ สระอัวนะคะ ถ้ามีตัวสะกดนะคะถ้ามีตัวสะกดอย่างเช่นคำว่าสวนสออัวนอสวน จะลดรูปนะคะไม้หันอากาศหายไปเลยค่ะจะลดรูปไม้หันอากาศไม่มีนะคะ จะมีเฉพาะ วอแหวนแล้วก็ตัวสะกดนะคะ ค่ะเรามาต่อกิจกรรมข้อที่1กันเลยนะคะกิจกรรมข้อที่1ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันนะคะ นักเรียนฟังคุณครูอ่านก่อนหนึ่งเที่ยวนะคะแล้วนักเรียนอ่านตามคุณครูดังๆเลยนะคะพร้อมหรือยังพร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วนะคะ มัวนักเรียนอ่านค่ะลูก รัว กลัว ทั่ว ขั้ว สวย นวด สวม ขวบ ดวง ช่วย ควร ห่วง ท่วม ล้วง ตรวจ พรวน กรวด ปลวก หลวม ตำรวจ ตรวจตรา ทองม้วน ควรทำ แม่วัวกินถั่วริมรั้ว สาวสวยช่วยนวดให้ทวด เก่งมากค่ะ เที่ยวรอบนี้นักเรียนอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ อ่านออกเสียงดังๆค่ะลูก มัว รัว กลัว ทั่ว คั่ว สวย นวด สวม ขวบ ดวง ช่วย ควร ห่วง ท่วม ล้วง ตำรวจ ขอโทษค่ะ ตรวจ พรวน กรวด ปลวก หลวม ตำรวจ ตรวจตรา ทองม้วน ควรทำ แม่วัวกินถั่วริมรั้ว สาวสวยช่วยนวดให้ทวด เก่งมากค่ะ ต่อกิจกรรมข้อที่2เลยนะคะ กิจกรรมข้อที่2ให้นักเรียนเติมสระอัว แล้วฝึกอ่านคำ ให้นักเรียนเติมสระอัว แล้วฝึกอ่านคำนะคะ นักเรียนเติมสระอัวนะคะ ดูที่ภาพค่ะลูก ภาพนี้คือหัวใจนะคะ หออัวหัวจอไอใจ หัวใจค่ะ นักเรียนดูภาพ ภาพนี้คืออะไรลูก ใบบัวค่ะ บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว ต่อไปนะคะ ดูที่ภาพค่ะ รั้วบ้านค่ะ รั้วบ้าน รออัวรัวไม่โทรั้ว บออานอบานไม่โทบ้าน รั้วบ้าน ต่อไปค่ะ ภาพนี้คือ ก๊อกรั่วค่ะ ก๊อกรั่ว กออกอกอกไม่ตรีก๊อก รออัวรัวไม่เอกรั่ว ก๊อกรั่วค่ะ ต่อไป อะไรคะ ตัวหนอน ตัวหนอน ตออัวตัว หอนออหนอน ตัวหนอนนะคะ เอาเรามาอ่านคำพร้อมๆกันอีกเที่ยวค่ะ คำนี้อ่านว่าอะไรลูก อ่านดังๆค่ะลูก อ่านว่า หัวใจ ต่อไปค่ะใบบัว รั้วบ้าน ก๊อกรั่ว ตัวหนอนนะคะ ต่อไปค่ะ กิจกรรมข้อที่3ให้นักเรียนเติมตัวสะกดให้คำมีความหมาย ให้นักเรียนเติมตัวสะกดให้คำมีความหมาย ค่ะมาดูคำแรกกันนะคะนักเรียนดูที่ภาพนี้ก่อนค่ะนักเรียนรู้จักภาพนี้ไหมภาพนี้คือมะม่วงค่ะมะม่วงมออะมะ มออัวงอม่วงไม่เอกม่วงค่ะตัวสะกดที่หายไปก็คืององูนะคะ นักเรียนเติมงองูค่ะลูกสระอัวถ้ามีตัวสะกดไม้หันอากาศจะหายไปนะคะมีแต่ตัววอค่ะนักเรียน เติมตัวสะกดค่ะงองูสะกดนะคะมะม่วงต่อไปค่ะภาพนี้ใครเอ่ย นักมวยค่ะนักมวยนออะกอนักมออัวยอมวยนักมวยค่ะ นักเรียนเติมยอยักษ์สะกดนะคะ ต่อไปค่ะ ภาพนี้คือ อะไรคะตรงที่ลูกศรชี้ก็คือ งวงช้างงวงช้างงออัวงองวงชออางอช้างไม่โทช้างงวงช้างตัวสะกดที่หายไปก็คือ งองูนะคะต่อไปภาพนี้ก็คือ ชาวสวนชาวสวนชออาวอชาวสออัวนอสวนชาวสวนค่ะ ต่อไปนะคะ ภาพนี้ก็คือสาวสวย สาวสวยสออาวอสาวสออัวยอสวยสาวสวย นะคะ ยอยักษ์สะกดนะคะคำว่าสวยต่อไปภาพนี้ก็คือ อ้วนผอมอ้วนผอมค่ะคนนี้อ้วนคนนี้ผอมนะคะออัวนออ้วนไม่โท อ้วนนะคะผออมอผอมอ้วนผอมนะคะ ตัวสะกดก็คือนอหนูนะคะ ต่อไปกิจกรรมข้อที่4ค่ะกิจกรรมข้อที่4ให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้องให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนผสมพยัญชนะสระแล้วก็ตัวสะกดนะคะ คำนี้อ่านว่าชออัวดอชวดนะคะชออัวดอชวดเวลานักเรียนเขียนคำว่าชวดนักเรียนไม้หันอากาศลดรูปหายไปนะคะสระอัวเมื่อมีตัวสะกดไม้หันอากาศลดรูปหายไปค่ะนะคะต่อไป ปออัวยอป่วยไม้เอกป่วยนะคะปออัวยอป่วยไม้เอกป่วยค่ะต่อไปค่ะลูกดออัวยอด้วยไม้โท ด้วยดออัวยอด้วยไม้โทด้วยนะคะ รออัวมอรวมไม้เอกร่วม รออัวมอรวมไม้เอกร่วมคำสุดท้ายค่ะ หอยออัวกอหยวก หอยออัวกอหยวกนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 5 กิจกรรมข้อที่ 5 ให้นักเรียนเขียนคำสระอัวจากภาพแล้วฝึกอ่าน ให้นักเรียนเขียนคำสระอัวจากภาพแล้วฝึกอ่านนะคะ ภาพนี้คืออะไรคะ ขวดค่ะ ขออัวดอขวด แล้วภาพนี้นะคะ นักเรียนรู้จักไหมเอ่ย หมวกนะคะ เขียนยังไงคะหมวก หอมออัวกอ หมวก ภาพนี้คืออะไรลูกรู้จักไหม บวบนะคะ บวบ บออัวบอ บวบค่ะ ต่อไป ภาพนี้คือ ลูกศรชี้ที่ไหนคะ ไม่ใช่แมวนะคะ ชี้ที่หนวดนะคะ หนวด หอนออัวดอ หนวดค่ะ ต่อไปภาพสุดท้าย ภาพนี้ก็คืออะไรคะ กล้วยค่ะลูก กล้วย กอลออัวยอกล้วยไม่โท กล้วยค่ะ ต่อกิจกรรมข้อที่ 6 นะคะ ข้อ 6 ให้นักเรียนคัดคำที่กำหนดให้สวยเรียนคัดคำที่กำหนดให้สวยงามนะคะ คำแรกก็คือคำว่า มัวซัว มัวซัวค่ะ ต่อไปค่ะ ปวดหัว ปวดหัว ช่วยด้วย ช่วยด้วย อ้วนท้วน อ้วนท้วนนะคะ นักเรียนคัดให้เต็มบรรทัดสวยๆนะคะลูก อย่าให้เลยบรรทัดนะคะ เขียนไม่สวยลบเขียนใหม่นะคะลูก ต่อไปนะคะ กิจกรรมข้อที่ 7 ให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้เรื่องสระอัว ให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้เรื่องสระอัวนะคะ สระอัวนะคะ สระอัว เป็นสระเสียง เสียงยาวนะคะ เป็นสระเสียงยาว ประกอบด้วยรูปอะไรคะ รูปไม้หันอากาศตรงนี้ค่ะ เขียนไว้ที่ไหนคะ เขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้นค่ะ และตัววอแหวนนะคะ เขียนตัววอแหวนนะคะ ไว้ข้างหลังนะคะ ไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เมื่อมีตัวสะกดจะใช้รูป ใช้แต่วอแหวนตัวเดียวนะคะ ไม้หันอากาศไม่มี ถ้ามีตัวสะกด ไม้หันอากาศจะลดรูปหายไป เหลือแต่ตัววอแหวนนะคะสำหรับวันนี้ ใครที่ทำกิจกรรมข้อไหนไม่ทันนะคะ ให้นักเรียนเปิดคลิปแล้วก็ย้อนกลับไปทำนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ